คุณพิธานี่ต้องยอมรับว่าเขา เขาสดจริงๆนะฮะเอาได้ได้ใจวัยรุ่นแล้วก็รู้สึกว่าเขาทันสมัยอ่ะ
อืม
พูดภาษาอังกฤษก็เก่ง
อืม
แล้วก็เป็นผู้นำ
อืม
นะแล้วอายุยังน้อยผมอยากผมอยากมีนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยๆบ้าง
ค่ะ
อืม
อายุน้อยๆแล้วก็ทันสมัยแล้วก็เขาฟังเพลงวงคอนวงโอเอซิสวงอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
เออค่ะ ๆ
ผมยังเคยดูตอนที่เขามาออกรายการพี่เลย
ใช่ใช่ใช่
มาร้องเพลงจะให้ทำเช่นไรอะไรเงี้ย
เออเออ เออเออ
ผมรู้สึกว่าได้ได้หัวใจวัยรุ่นดี
ค่ะ
เออ
นะครับ
ก็อยากจะให้มีนายกคนรุ่นใหม่
ใช่พี่
บ้าง
บ้าง ต้อง
อายุน้อย
อายุน้อยบ้าง
เท่ๆ
ใช่ครับ
พูดภาษาอังกฤษดี
โอ้ยต้องอันนี้สำคัญมากผมว่าสำคัญมากตรงภาษาอังกฤษเนี่ย นายกรัฐมนตรีต้องเก่งภาษาอังกฤษ
อืมแล้วนายกก็มาเล่นกีตาร์ร้องเพลง
ใช่
เข้ายุคเข้าสมัยเป็นอะไรอยากจะมีนายกลุคนี้บ้าง
ใช่พี่ ใช่ครับอยากให้มี
เออไม่เห็นแปะเดียว
พูดง่ายๆคือผมเชียร์เขาเป็นนายกอะตอนนั้นอะ
อือ ค่ะ
เออ
แล้วพอเขาไม่ได้เป็นผมรู้สึก ดาวไปเหมือนกัน
เป็นเหรอ
เป็นสิพี่
มันลุ้นใช่ไหมมันอิน
ลุ้นเชียร์ต้องเชียร์
เออ
ส่วนเมีย